ความคุ้มค่ากับไม่ครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติมโรบักที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ด้วยระบบการเติมโรบักที่ไม่เหมือนใครเติมแล้วได้พรีเมียมฟรีหากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีกเติมได้ไม่จำกัดจํานวนครั้งต่อเดือนบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเท่านั้นยังไม่พอราคาย,ยังถูกแถมส่งไวภายใน1-30นาทีเท่านั้นสนใจใช้บริการสามารถเซิร์ช a c e b o o k JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เรากลับมาอยู่ในแมปเบยบอลฮะและก็มากับคอนเทนต์นี้เลยครับมีท่านผู้ชมหลายคนนะครับแนะนําผมว่าพี่ครับลองไปเล่นในโปรเซิร์ฟเวอร์ดูสักหน่อยซึ่งผมเนี่ยเคยแอบไปเล่นเจ้าโปรเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าโปรเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือแหล่งรวมของปีศาจเลยก็ว่าได้ซึ่งมันยากมากๆในการที่ผมจะชนะในแต่ละหนึ่งรอบแต่ว่าคอนเทนต์ของเราในวันนี้ครับก็ตามชื่อคลิปเลยในคลิปนี้ผมจะใช้สกิลอินฟินิตี้ราคา1 0 0 0 0 2,000โรบักแบบกลมๆนะครับในการที่จะจัดการกับเหล่าปีศาจในโปรเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าสกิลอินฟินิตี้ราคา12,000โรบักเนี่ยจะสามารถจัดการกับเหล่าปีศาจได้หรือไม่มาดูกันดีกว่าว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่นะฮะโปรเซิร์ฟเวอร์ครับเงื่อนไขในการที่จะเข้าโปรเซิร์ฟเวอร์ได้ก็คือคุณจะต้องชนะทั้งหมด50ครั้งขึ้นไปซึ่งตอนนี้เนี่ยผมชนะมา124ครั้งแล้วก็ฆ่าทั้งหมด 915คนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าโปรเซิร์ฟเวอร์ปีศาจจะตึงแค่ไหนและเขาจะสามารถรับมือกับสกิลอินฟินิตี้ผมได้หรือเปล่าและโอ้ไม่กที่หนึ่งนชมแมที่หนึ่งเนี่ยเขาชนะทั้งหมด1327้วินซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบอาแคสิบนะครับก็คือจะวิ่งแบบนี้เลยเอาละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือตอนนี้เนี่ยผมต้องหาเจ้าอันดับหนึ่งก่อนนะอยู่ไหนอ,อยู่ดีไงเฮ้ยเดี๋ยวนายใช้ดาบสีแดงเหรอ นั่นหมายความว่าเขามีสกิลอินฟินิตี้เหมือนผมเหรอถ้าเป็นแบบนั้นมันแน่นอนว่าไงเจ้าเบคอนตายเอ้ยไอ้ดูมจะทำอะไรจะทำอะไรนี่ป็นไงเบียงตัวเอา้ามีสกิลหายตัวกันด้วยในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเจ้าสกิลอินฟินิตี้ผมเนี่ยมันจะแพ้ทางสกิลอะไรบ้างหรือจะแพ้ทางวิธีการเล่นแบบไหนบ้างอันนี้เนี่ยผมอยากรู้มากเลยนะเพราะว่าผมนั่งเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผมยังไม่เจอจุดอ่อนของเจ้าสกิลนี้เลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าสกิลจะไม่มีจุดอ่อนนะครับตัวผมเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ดีนะคือผมตีระยะไกลไม่เก่ง ผมกดไปแล้วนะซึ่งการที่เราเข้ามาในโปรเซิร์ฟเวอร์นะครับเราจะได้เงินเพิ่มขึ้น1.2เท่าสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะก็แลดูจะเป็นจํานวนที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะโอเคมาครับขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้ออกไปแล้วเหรออูแย่จังเลย เดี๋ยวก่อนนะในโปรเซิร์ฟเวอร์มี FC ด้วยเหรอแบบนี้ต้องต้อนรับสักหน่อยแล้วไอ้หนุ่มเสื้อบอลอยู่ไหนอ้านัไ่ไงหนุ่มเสื้อบอลสีฟ้าเดี๋ยวจะมาต้อนรับในฐานะ FC ให้ครับนี่ไงต้อนรับ FC ต้อนรับ FC เฮ้ยเดี๋ยวลูกบอลไปทางนูด้ดโอ้โหผมไม่ชอบเลยฮนะจงังหวะแบบนี้ โอ้โวโวโวมันเร็วแบบนี้นี่แหละนี่คือจุดอ่อนของผมเลยก็ว่าได้โอ้โหวมากเลยการเล่นโปรเซิร์ฟเนี่ยต้องตั้งใจแล้วก็ใช้สมาธิพอสมควรเลยนะในคลิปนี้ผมอาจจะเมมนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวก่อนมีโอ้โอ้โอ้แมกนิโตแมกนิโตแล้วไงต่อ What เอาบอไอเอาบอ เดี๋ยวนะมันมีทั้งแมกนีโตแล้วก็แช่แข็งเลยเหรอถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเจ้าสกิลอินฟินิตี้อาจจะแพ้ทางสกิลแช่แข็งหรือเปล่านะก็คือเขาแช่แข็งไว้เพื่อให้สกิลอินฟินิตี้ผมนั้นหมดเวลาลงเอ้แบบนั้นก็อาจจะทำได้นะโอ้โหผมต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยนะเอาละเอาละมันมากฮะบอกเลยว่าในคลิปนี้มันแน่ๆและ หนีไปหน่อยพ่อหนุ่มดูเหมือนว่านั่นไงผมว่าแล้วเขาพยายามที่จะเปลี่ยนทิศทางของลูกบอลให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะคือการเปลี่ยนทิศทางลูกบอลก็คือการหันมุมกล้องนะครับแต่เดี๋ยวก่อนในะอ c ผมยังอยู่เนี่ยถ้าโชคดีเนี่ยผมอาจจะได้สู้กับ FC ผมนะครับและเจ้าหมอนี่ก็อุ๊ยเดี๋ยวลูกบอลเปลี่ยนทิศยาพิ่งเปลี่ยนทิศทางมาสู้กันไปลูกบอลมันไวมาก เดี๋ยวก่อนโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเอาละเพื่อนที่จะล่าปีศาจครับเราต้องใช้กงเล็บมังกรน,นี่มี f อีด้วยสวัสดีฮาฟูเอา้าเจ้าเบค่อนนี่นะเอาละรอบนี้ผมวิ่งใส่เลยแล้วกันนะเฮ้ยโอ้โหสกิลดึงบอลเฮ้จะว่าไปแล้วเหมือนผมจะแพ้สกิลดึงบอลด้วยหรือเปล่า ยืนเต้นเบรกแดนรอเลยแล้วกันอา้าวสนใจจะหนึ่งหนึ่งปล่ล่ะอา้าลูกบอลเปลี่ยนทิศทางอีกแล้วผมรู้สึกว่าในโปรเซิร์ฟเวอร์เนี่ยลูกบอลมันจะกระจายให้ผู้เล่นคนอื่นได้เล่นกันเยอะมากเลยนะหรือผมคิดไปเองให้เด,เดี๋ยวก่อนนั่นดาบใครมีคนปักดาบไว้ตรงนี้และเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมคลิกแล้วนะออ้ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้เล่นที่ปีศาจไม่เบาเลยดูสิดูเขากระโดดสิฮะดูดิเยวนี่มันปีศาจ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดบาเรียกับผมใครจะคูดาวหมดก่อนกันอันนี้ก็น่าสนใจถูกไหมแต่เจ้าพ่อหนุ่มถือเคียวสีเขียวเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นปีศาจของแท้ฮะเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆเลยไปสู้กัน2คนก่อนแต่ค่อยกลับมาทางนี้ได้ไหมไม่อย่ามาทางนี้เฮ้ยแมกนิโตร,รอเลยนี่แน่แย่ละสกิลผมหมดฮะมาโอ้ยคือลูกบอลมันแบบ มันจะโค้งไปหาคนอื่นเ <c oughs> สียดายจังเลยคือการที่ผมจะดวลหนึ่งหนึ่งกับใครสักคนเนี่ยผมว่ามันต้องเหลือแบบหนึ่งหนึ่อะถ้าเกิดมี3คนเนี่ยมันก็จะย้อนไปหาคนอื่นได้โอ้โหและเป็นไปตามคาดนะเพราะหนุม่มเคียวสีเขียวเป็นคนชนะนายลองใช้เคียวอ,อันเดียวกับพี่เขาดูสิเผื่อว่าเราจะเก่งขึ้นยืนเต้นเบรกแซนและอาบเน,นี่ <c oughs> เอาไปนู่นแล้วแย่แล้วชุ ฮะยังทันอยู่อเกือบเกือบดีว่าผมมีสกิลอินฟิตี้เปิดอยู่โอไม่งั้นตะก,กี้นี้ผมอาจจะลงไปคุยกับลากมาม่วงได้เลยนะอ่ะเอาเหลือ3คนสุดท้ายอะลูกบอลมาหาผมไปเปลี่ยนทิศทางไปสู้กัน2คนเดี๋ยวฉันจะเป็นลาส t b o เองนี่ดูเหมือนว่าเขาจะสู้กัน2คนจริงๆด้วยฮะและผมมีโอกาสที่จะชนะแล้วครับและผมจะโชว์อีกหนึ่งอย่างให้คุณรู้ครับก็คือเมื่อผมคลิกสกิลแล้วผมโดนบอลได้ทันที เมื่อผมคลิกสกิลแล้วผมจะสามารถเดินไปอยู่กับบอลได้เลยนั่นเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเอาละ่ะเราจะกําจัดจุดแข็งก่อนเลยครับอาทิเช่นพอหนุ่มเขียวสีม่วงคนนี้ผมจะจัดการเขาก่อนเพราะว่าเขาจัดการผมในรอบที่แล้วนะแค่น,นี้ต้องจำระไอ้หนูนี่ผมเดินประกบตามเลยยืนเต้นเลยนี่ยืนเต้นด้วยกันมาเอามาสิแบบนี้ อยากจะสู้กับอินฟลิตี้ระยะใกล้ยอะยงั้นเหรอคิดผิดแล้วคิดผิดแล้วไอน้นูอ่ะคนถัดไปนูน่นพ่อหนุ่มเขียวสีเขียวเอาละครับแต่ตามหลักแล้วนะครับคนในโปรเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาเปลี่ยนทิศทางลูกบอลกันได้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะยกเว้นผมฮะผมเปลี่ยนไม่เป็น <c oughs> คือพอจะเข้าใจแหละว่าหันมุมกล้องมันก็เปลี่ยนแล้วแต่บางทีมันก็แอบลําบากอยู่นะโอ้ตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายครับแต่ผมอยากจะ1นึ1มากกว่านะไปจัดการกันและ เวลาของฉันต้องมาถึงแล้วผนุมเขียวสีเขียวเปิดเลยมาไม่มีทางคะผู้ชมะไม่มีทางที่จะชนะเจ้าสกิลนี้อย่างแน่นอนอันนี้ผมการันตีเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนนะมีคนแนะนําว่าเจ้าดาบฮอทดอกเนี่ยต้องใส่โค้ดเอาอย่างนั้นเหรอเออใส่โค้ดนี่ไงนี่คือช่องใส่โค้ดแล้วก็ใส่โค้ดนี้ถูกไหมกดติ๊กถูกอ่านี่ไงผมได้มาแล้วใครที่อยากได้เจ้าดาบไส้กอกนะครับก็หยุดคลิปแล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะและนี่คือดาบไส้กอกเหรอโอเคปิดโค้ดไปก่อน <laughs> โอ้โหอร่อยเลยหิวเลยเนี่ยจังหวะนี้มาเราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กันสักหน่อยครับเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวนานๆมันจะไม่สนุกนะ แตเอาตามความรู้สึกผมเลยนะผมรู้สึกว่าโปรเซิร์ฟเวอร์นี้จะไม่มีปีศาจตัวจริงนะครับคือยังเป็นผู้เล่นที่เพิ่งจะเข้ามาในโปรเซิร์ฟเวอร์อันนี้ผมเดานะเพราะว่าดูจากการเล่นของแต่ละคนแล้วมันก็ไม่ได้ดูเหมือนจะเป็นปีศาจสักเท่าไหร่เลยเนี่ย ไปแล้วฮะหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเขาตีกันได้แบบสบายมากๆดูสิเขาตีกันแทบไม่ทันเลยอะไหนใช้ดาบโจโจ้หน่อยโอ้โหดาบโจโจ้มันเท่นะเอาจริงเนี่ยเมื่อเรากดเต้นดาบโจโจ้ครับเราก็จะยืนท่าเท่ๆไล่โจโจ้มากๆและก็จะมีอักษรขึ้นมาฮะซึ่งอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับแต่เหมือนกับโจโจ้มากๆเลย ตอนนี้ผมพยายามที่จะหาปีศาจในเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่นะและดูเหมือนว่าจะเป็นชายคนที่มีผ้าคลุมตรงหลังหรือเปล่าก็คือคนนี้นายคือปีศาจใช่ไหมอ่าสนใจแบทเทิลกันไหมขี้ขวาเลยนี่มาเดินล่าครับอ้าว <laughs> เดี๋ยวนะทำไมไม่ตีล่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเซิร์ฟเวอร์นี้เหมือนจะไม่มีปีศาจหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าหมอนี่เจ้าหมอนี่ก็ใช้ได้นะเอาละตอนนี้ผมกําลังยืนประจันหน้ากับเจ้าปีศาจอยู่หวังว่าจะไม่มีคนอื่นเข้ามาเจมนะ Hey, hey. อยากลองของปอนี่จัดให้อย่านีอย่านีไปไหนอา้าวเดี๋ยว <c ười> อยู่ๆลูกบอลก็ตามไม่ทนันเอาละตีแบบง่ายๆอ้าว what คือตะก,กี้นี้เนี่ยมีคนหายตัวใส่ผมฮะผมก็เลยกดตีรัวๆแต่ทำไมผมตายล่ะผมก็ตีรัวๆแล้วนี่ <c ười> เดี๋ยวนะคือตะก,กี้นี้สกิลอินฟินิตีผมหมดพอดีถูกไหมมันก็เลยตีไม่ทนัน อุ้ยมีคนดึงบอลด้วยอ้าวดึงบอลมาเล่นกันบอดึงบอลเหรออุ้ยโอ้โหปานวารีไม่ธรรมดาอ้าวนั่นมันปีศาจนี่นะเอ๊นายเป็นปีศาจใช่ไหมอะเอ๊ะพานุ่มสนใจที่จะสนใจที่จะหนึ่งๆกันไหมล่ะอะไรมาเลยจังหวะมีสกิลเนี่ยผมเดินชนได้ทุกคนแหละอุ้ย้โหแรปเจอร์ แรปเจอร์ยังแพ้เลยนะครับเพราะว่าลูกบอลมันช้าเกินไปนะผมแนะนําว่านสกิลอะไรพวกนั้นเนี่ยมันควรที่จะใช้เวลาที่ลูกบอลมันไวๆนะเฮ้ยไอเจ้าหมอนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยผมลองสังเกตเจ้าหมอนี่มา2 3สมรอบฮะเขาพยายามที่จะกระโดดตีแบบเท่ๆอ่ะอ่ะไหนลองกระโดดบ้างดิกระโดดแล้วมันจะเท่ใช่ไหมกระโดดกระโดดไว้ตลอดเวลาและคีกขวาเลยมาไอหนูมาอะได้ข่าวว่าเจ๋งยานนียานนีเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดียว โอ้โห uh, ตะกี้นี้ถ้าเกิดลูกบอลไม่เปลี่ยนทิศทางฮนะผมมาสู้กันได้ทั้งวันอนะเดี๋ยวนะเจ้าปีศาจตนนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอยู่ๆลูกบอลก็เปลี่ยนทิศทางอนะอย่างชอบเลยเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าสกิลอินฟิ i ิตใน Pro s e r v ์ r เฮะต้องบอกเลยเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่ขี้โกงและก็โอที่สุดณนะปัจจุบันนี้แล้วก็ว่าได้ทุกคนคิดว่าไงบ้างฮนะสำหรับเจ้าสกิล Pay to Win หรือว่าสกิลเทพทัวนี้คุณรู้สึกว่ามันขี้โกงเกินไปหรือเปล่าสําหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขี้โกงเกินไปมากๆเลยนะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะได้สกิลนี้ก็จ่ายไปเลยฮนะห2 0 0 0หมื่นสโรบัคตีกลมๆนะคุณจะได้สกิลนี้มาครอบครองแบบคอนเฟิร์มหนึซนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเสี่ยงดวงเนี่ยก็มาเสี่ยงดวงได้เลยนะแต่ผมคนหนึ่งแหละจะไม่แนะนําเลยเพราะว่า น่าจะเกลือมากๆยกเว้นว่าคุณนั้นจะทําบุญมาเยอะมากๆนะครับคุณอาจจะได้เจ้าสกิลอินฟินิตมาในราคาไม่เกิน1,000 0โรบักอันนั้นก็อยู่ที่โชคของคุณแล้วนะแต่สําหรับผมก็คือจ่ายไปเลยฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ see you next time